สวัสดีค่ะ พบกับ JJu Family นะคะ วันนี้เปิดตัวสมาชิกใหม่นะคะ ลูกเจี๊ยบน้อยหนึ่งเดียวนะคะ ฟักจากไข่ มาตัวเดียวเลย โดดๆเลยจ้า โอ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เป็นลูกอ่อนนะจ๊ะ ร้องเรียกอย่างเดียวเลย แบบ เพิ่งออกวันแรกนั้นแบบดื้อมากเลยค่ะ ไม่ยอมกิน ให้กินไหมอ่ะอ่ะ อ่ะ กินกินกินในมือนี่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 ตรงนี้ กิน อ่ะเอาเม็ดเล็กๆนี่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 อยู่นี่อยู่นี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 ่ จิกอะไรนี่อยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ น่ารักมากเลยนะคะ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ เดี๋ยวก็ตกหรอก กำลังแบบคึกคักเลยนะคะ คึกคักมากเลย วันนี้ปล่อยไว้ใน อันเนี้ยร้องใหญ่เลย ปล่อยไว้ในเนี้ย เอาไป ร้องเรียกนะแต่ดื้อฟักอยู่ตัวเดียวมา ออกมาข้างนอกไหม เดี๋ยววิ่งกับ พื้นดินบ้างนี่ นานๆจะอยู่ยังไง อันนี้ขี้ห่านนะคะเนี่ยห่าน เรียกน้อยมามามา เงียบเหงาอันนี้ไม่มีเพื่อนอ่ะดิ มาขึ้นมา ขึ้นมาหาแม่มามา ขึ้นมาขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม เอาไหม ชอบดื้อนะ ชอบมาหาคน เพราะว่ามันคลอดตัวเดียวอ่ะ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  กินดิ กินดิกินนี่กินนี่ ตัวอะไรได้ยินเสียงมาแล้วนะคะเนี่ย ว้ายสัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดจีจี <laughs> จูเนียร์มาสิมาไหม มาไหมหืดหาดหืดหาดอยู่ตัวนั้น เจ น้องน้องน้อง อย่าไม่ต้อง อันตรายอันตราย ดูจูเนียร์ขึ้นมา มา โอ้ยทับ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  ทับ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  ทับลูกห่าน ทับลูกไก่จ้าสมาชิกของเราจะบินไปไหนจูเนียร์ไม่ใช่ <laughs> จูเนียร์กลัว จูเนียร์มันกลัว เจไม่ต้องมองหรอก นะดูจูเนียร์กลัว กลัวไหม โอ๊ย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  จูเนียร์กลัว จูเนียร์กลัวไก่ น้อย เงืดเลย ดูปลา โอ้เดี๋ยวมันตก จะปีนขึ้นมาอะไรบนนี้เนี่ยเดี๋ยวตก ดูปลาเจไม่สนใจปลาแล้วอะ จะสนใจแต่ตัวนี้อย่างเดียวเลย สนใจแต่ตัวนี้อย่างเดียวเลยอะ ร้องทำไม ร้องทำไม มาให้มาให้มา ดูมันจะขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ปีนขึ้นมาแบบ โอ้ดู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  แข็งแรงเกินวันแรกเนี่ย เขาจะปีนไปไหนของเขาเนี่ย ความพยายามมากเลย มีเสียงจากตัวนั้น ดูดูดูเขากระโดด ดูกระโดดขึ้นมายันบนนี้เลย โอ้ยเดี๋ยวตก ขึ้นมาทำไม เดี๋ยวมันตก ไปลงไป ลงไปตรงนู้น ดื้อมากเลย เจก็มอง เดี๋ยวจะเก็บละ ดูดูจิกมือจิกมือ ดื้อเอ้ย เป็นหนึ่งดื้อ ดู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 เขาปีนดูเขาปีน โอ้โห มีความพยายาม เจอิจฉาเนี่ยเดี๋ยวดูหน้าเจ ขึ้นมาทำไมลูก ไม่จิกปากฉัน ดื้อ ดูหน้าดูหน้าหมา ดื้อมากเลยอะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
สำหรับคลิปหนึ่งเดียวลูกเจี๊ยบเกิดวันแรกต้องจากลาไปในเพียงเท่านี้นะก่อนนะคะ พบกับ JJu family ใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะคะว่าน้องจะโตและจะเป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ